นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ยายแมนกับตาบุญสองผัวเมียในอยู่กินกันมาจนแก่เฒ่าลูกเต้าก็ไม่มี แกเคยทำกะปิขายแต่ว่าตอนนี้สองตายายทำไม่ไหวแล้ว บ้านก็ผุพังไปแทบจะทั้งหลังก็ต้องทนอยู่ หน้าฝนก็ต้องเอาผ้ายางมาคลุมตัว ฝนมันรั่วนอนไม่ได้ จะซ่อมก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกเดินไปถ่ายหนักถ่ายเบาก็ยังลำบาก ตอนที่มีเรี่ยวมีแรงก็มัวจะกินเหล้าเข้าบอนทั้งผัวทั้งเมีย พอแก่ตัวก็เลยไม่มีใครสงสาร สองผัวเมียนี่ไม่เคยทำบุญทำทานอะไร เห็นใครจนกว่าก็จะถุยน้ำลายต่อหน้าแบบเหยียดหยามเขา บ่อยครั้งที่เกือบจะถูกคนจรเขากระทืบ ดีที่ว่าคนในหมู่บ้านเขาช่วยกันห้ามไว้ แต่กันนั้นบางคนก็บอกว่าไม่รู้จะไปห้ามทำไมไอ้บุญปากหมาเนี่ยสมควรเนี่ยมันกินตีนซะมั่ง ยิ่งอีแม่นเมียมันด้วย แดกหมากปากเปรอะเชียวเอายาเส้นจกไว้มุมปาก แล้วก็เอาแต่เล่นไพ่ ทำกะปิเสร็จ น้ำท่าไม่อาบมารีบมาเล่นไพ่ตัวงี้มีแต่กลิ่นกะปิ อาศัยว่าเป็นคนเงินเยอะในตอนนั้นเจ้าของบ่อนก็ไม่ว่าอะไร บางครั้งเพื่อนที่เล่นไพ่ด้วยก็บอกว่าเฮ้ย มาแล้วว่าไอ้สองผัวเมียตัวเน่าเนี่ย นี่ทำไมเห็นว่าเงินหนาแล้วก็เป็นกลิ่นกะปินี่นะกูจะไม่เล่นด้วยเลย ยายแมนนี่กินหมากตั้งแต่อายุย่างเขาสามสิบวันนี่ดำปีเลยเพราะว่ายางหมากผสมปูน กินหมากกับใบพลูก็มีส่วนทำให้ฟันดำ แต่ว่าข้อดีก็คือน้อยคนที่กินหมากจะฟันผุ คนสมัยก่อนนี่ก็เลยนิยมกินหมากกัน แต่มันก็เหมือนยาเสพติดอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้กินก็จะนั่งหาว บ้างก็ว่าปูนกับหมากเนี่ยมันไม่ติดหรอกแต่เป็นเพราะยาเส้นนั่นแหละที่เอาไว้ถูฟันมันทำให้ติด แต่บางคนก็บอกว่าก็กินแต่หมากกับพลูไม่มียาเส้นมันก็ยังอดหมากไม่ได้ ก็ยังหาวน้ำตาไหลอยู่ดีก็คงกับเหมือนคนติดบุหรี่แหละ อดีตของตาบุญผู้ผัวนี่ก็ไม่ย่อย ลูกเขาเมียใคร ถ้าผู้หญิงเล่นด้วยนี่ฟาดเรียบเอาเงินฟาดหัวซะก็เรื่องเงียบ สมัยก่อนพ่อแม่แบ่งที่แบ่งทางไว้ให้เท่าๆกัน อ่าพี่น้องนี่นะ ตาบุญกับยายแม้นในตอนนั้นก็เลยมีฐานะดีมีอันจะกินก็ยิงยโส แต่เป็นคนโสโครกไม่ค่อยรักษาความสะอาดจิตใจก็คับแคบไม่เอาพี่เอาน้อง ยามลำบากก็เลยไม่มีพี่น้องหรือว่าหลานๆมาสนใจ ที่ทางก็ถูกแบ่งขายไปทีละแปลงทีละแปลงเพราะหมดไปกับการพนัน บางครั้งตากกะปิไว้ก็ปล่อยให้ฝนตกใส่ละลายเละเทะไม่สนใจมาเก็บ ไม่มีความเสียดายของที่ทำด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพราะมัวแต่เล่นไพ่ยิ่งช่วงที่ขายที่ขายทางได้นี่ไม่ทำงานเลยกินนอนมันที่บ่อนนั่นแหละ จนเจ้าของบ่อนเขาต้องบอกว่านี่เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าซะบ้างสิ ใส่หมักหมมมาสองวันสองคืนแล้วเหม็นเต็มทน ยายแมนก็บอกว่ากูอดนอนมาสองคืนแล้วขี้เกียจเดินกลับบ้าน ถ้าอยากให้กูกับไอ้บุญเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เอาของเอ็งมาให้ยืมใส่ก่อนดิ เจ้าของบ้านก็บอกว่างั้นก็เอาไปใส่เลยไม่ต้องเอามาคืนหรอก อาบน้ำแล้วก็ซักผ้าตัวเองแล้วก็เอาไปตากซะด้วยล่ะ แฟบอยู่ที่สะพานท่าน้ำมาแหละ แต่ว่าทั้งสองผัวเมียก็กองเสื้อผ้าเอาไว้ตรงสะพานท่าน้ำไม่สนใจจะซัก น้ำก็อาบแบบลวกๆเสร็จแล้วก็รีบขึ้นบ้านไปเล่นต่อ คนที่เล่นด้วยกันก็ค่อยหายใจโล่งขึ้นหน่อยเพราะเปลี่ยนเสื้อ ลูกชายเจ้าของบ่อนจะลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำเห็นกองผ้าของสองผัวเมียกองอยู่ก็ขยะแขยง เตะลงไปข้างกอหญ้านะแล้วก็บ่นไม่อกไม่อาบแล้วน้ำที่คลองวันนี้ไอ้ผัวเมียโสโครกนั้นมาอาบก่อน ไปอาบน้ำฝนดีกว่าทุย เด็กหนุ่มก็ถมน้ำลายทิ้งด้วยความรังเกียจ พอเล่นจนเงินหมด ก็บอกขายที่ในราคาถูกๆเพราะต้องการเงินด่วน พอขายได้ช้าก็บอกขายบ้านทรงไทยหลังงามก็มีคนในหมู่บ้านเป็นนายหน้าให้ คนที่เขาอยู่ใกล้นะเขารู้ถึงความสกปรกของทั้งคู่ก็ไม่มีใครอยากได้ ก็มีคนต่างตำบลมาซื้อก็เสียค่านายหน้าไปไม่ใช่น้อย คนที่ซื้อก็ขอต่อแบบสุดๆแล้วก็บอกว่าบ้านข้างในสกปรกยังก็ไม่เคยกวาดถู ในบุญก็บอกว่าไปนอนกันที่โรงทำกะปิก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะจ๊ะ ที่แท้ทั้งสองมัวแต่ไปเล่นไพ่ เมื่อขายบ้านได้ทั้งคู่ก็มาอยู่ที่เพิงพักริมแม่น้ำหรือที่แกเรียกว่าโรงตากกะปิ พวกกุ้งพวกเคยที่แกเคยหาก็ไม่ไปหา เล่นจนเงินทองหมดก็ขายที่แปลงสุดท้ายได้เหลือแค่เพิงที่พักเอาไว้งานเดียว กว่าทั้งสองจะสำนึกเงินก้อนสุดท้ายก็หมดเกลี้ยง เหลือเรือกับเครื่องมือหากินหากุ้งหาฝอยหาเคย ก็ออกไปหาแต่ว่าเคยมันก็ถูกคนที่เขามีอวนขนาดใหญ่ จับตัดหน้าไปทุกวัน ตาบุญเนี่ยมีเครื่องมือจับไม่ทันสมัยหาเคยไม่ค่อยได้ก็ต้องชวนกันไปตัดฟืนมาเผาถ่าน ระยะหลังเจ้าของที่นะเขาไม่ให้ตัดฟืนแบบอิสระแบบแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าฟืนมีราคาขายดีมีคนต้องการมาก เขาก็เลยไม่ให้ยายแม้นกับตาบุญก็เลยไม่มีถ่านจะขาย นั่งกอดเข่าเจ้าจุกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกิน เสร็จแล้วก็พากันลงเรือไปหาจับปูดักปูแสมขาย แต่ว่าในสมัยนั้นคนในลุ่มแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเขาจับปูมาดองกินกันเองไม่มีใครซื้อปูแสมดองของสองผัวเมียกิน ก็เลยต้องพายเรือไปขายที่ตลาดปี๊บหนึ่งขายได้แค่สามบาท แต่เงินสามบาทในตอนนั้นก็พอจะซื้อข้าวสารได้นิดหน่อย ตอนหลังยายแม่นั่งนานไม่ได้กระดูกทับเส้นเดินนานก็ปวดขาปวดร้าวไปถึงสะโพกแล้วก็เอว สร้างความทรมานให้กับยายแม้นยิ่งนัก ตาบุญที่เคยเจ้าชู้มีสาวแอบชอบอยากจะได้เงิน ตอนนี้มีแต่คนถมน้ำลายใส่เหมือนอย่างที่แกเคยทำกับคนอื่น ทุกวันนี้แกก็อยู่อย่างคนไร้ค่า ตาบุญต้องไปขอข้าววัดประทังชีวิต วันนี้ตาบุญเดินไม่ไหวแล้ว พระที่บิณฑบาตผ่านหน้าบ้านจะวางข้าวกับแกงแล้วก็ขนมไว้ให้ มีชามที่ไว้ใส่ข้าวใส่แกงอยู่สองสามใบ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่บาตรก็จะถ่ายแกงจากชามใส่ปิ่นโตที่ทางวัดเตรียมมา มีเด็กวัดคอยช่วยพายเรือรับบาตรหัวท้ายพระก็นั่งกลางลำเรือ แต่บางวัดพระก็จะนั่งหัวเรือก็แล้วแต่จะสะดวก สองตายายก็กินข้าววัด แล้วก็หวนระลึกนึกถึงตอนมีเงิน ก็ไม่สนใจเรื่องกินเท่าไหร่ กินข้างบ่อนก็กินแบบรีบๆไม่รู้รสรู้ชาติอะไรเพราะห่วงเล่นอดหลับอดนอน ไม่เคยใช้เงินอย่างมีความสุขอะ ส่วนเวลาเสียก็ทุกข์มานอนก่ายหน้าผาก ว่าทำไมถึงใจมืดบอดมองไม่เห็นผิดชอบชั่วดี อย่างที่เขาว่าเห็นกงจักรเป็นสองดอกจิกจริงๆมองไม่เห็นธรรมะมองไม่เห็นพระที่บิณฑบาตผ่านบ้านทุกวัน ยามไม่มีกินถึงได้เดินเข้าวัด ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่นะเขาขยัน บุตรบริวารเขาก็สุขสบายแต่งตัวดีไปวัดออกวัดทุกวันพระ ผิดกับยายแม้นกับตาบุญที่ใส่เสื้อผ้ายังกับผ้าคีริ้ว สองผัวเมียพูดว่าถ้าย้อนอดีตไปได้จะไม่ทำตัวแบบนี้อีก กว่าจะหายอยากหมากแหมมันก็แสนที่จะทรมาน ตาบุญก็บอกข้าก็เหมือนกัน กว่าจะตัดใจจากบุหรี่กับหมากได้ก็แทบแย่ เราทำตัวเราเองยังดีที่ไม่มีลูกมีเต้า ไม่งั้นลูกเราก็คงจะลำบากเพราะเรามัวแต่เล่นไพ่ตองไพ่ป๊อก เรามีบ้านมีที่ดินมีที่ทำกินมากกว่าหลายหลายบ้าน แต่เราก็ครองสมบัติไว้ไม่อยู่ก็คงต้องก้มหน้ารับกรรมต่อไปจนกว่าจะตาย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงๆกับตาทวดของคุณวินัยที่เล่าเรื่องนี้ครับ เป็นสติเตือนใจลูกหลานว่าอย่าคิดไปยุ่งกับการพนัน มันจะพาให้หมดเนื้อหมดตัวเอาง่ายๆเมื่อเสียก็อยากจะแก้ตัว อย่าไปหลงมัวเมาแล้วก็อย่าเย่อหยิ่งถ่มน้ำลายใส่ใครเมื่อตอนตัวเองมั่งมี วันไหนที่เราตกยากเราก็จะโดนแบบนั้นเหมือนกัน คุณวินัยแกว่าอย่างนั้นครับ ยายเมานี่แกนั่งเหม่อลอยมองดูทางที่เป็นลูกรังเวลาหน้าแล้งนี่ฝุ่นสีแดงมันจะจับตามพื้นกระดานบ้าน ต้องหมั่นกวาดถูที่นอนผ้าห่มก็ต้องคอยสะบัดปัดฝุ่นอยู่ทุกวัน หน้าฝนก็จะดีหน่อยฝุ่นไม่ค่อยมี แต่ทางมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อรถที่สัญจรไปมาก็ลำบาก โดยเฉพาะ จักรยานหรือว่ารถเครื่อง รถใหญ่ก็ยังพอจะไม่เลอะเทอะ ส่วนคนที่ขี่รถเครื่องบางทีก็ตัวเลอะเปรอะเปื้อน จักรยานบางคันก็ต้องลงจูง เด็กนักเรียนบางคนก็ลื่นล้ม มันเป็นชีวิตในถิ่นทุรกันดารที่ลำบากมากไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าหมู่บ้าน อดีตของยายเมานี่เคยร่ำรวยมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกคนหนึ่งแต่ก็ตายจากนานแล้ว เป็นลูกสาวเป็นไข้ทับระดูตาย ส่วนผัวแกก็ไปมีเมียใหม่ตั้งแต่ลูกตายได้ไม่นาน ยายเมาในอดีตนี่แต่งงานกับตาลือ ตาลือนี่หล่อเหลาเอากัน ยายเมาก็เป็นสาวสวยก็สมกันเหมือนกิ่งทองใบหยก ยายเมามีน้องชายคนหนึ่ง พ่อแม่ก็มีฐานะดีมีที่นาหลายแปลง ยายเมาได้บ้านแล้วก็ที่ดินเป็นร้อยไร่ น้องชายก็ได้ที่ดินเป็นร้อยไร่เหมือนกัน ตัวน้องชายมีฐานะดีขยันทั้งผัวทั้งเมียลูกเต้าไม่มี ส่วนยายเมานั้นก็ดูแลพ่อแม่ได้ไม่นานพ่อแม่ก็ตาย ส่วนตาลือนั้นไม่มีสมบัติอะไรมากมายแต่เป็นคนขยัน ไรนาก็ได้ผลผลิตดีมีลูกจ้างหลายคน ส่วนยายเมาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกแต่ว่าตัวยายเมานี่ชอบเล่นการพนัน ยกเว้นแต่ไก่ชนกับกัดปลานี่แกไม่ชอบนอกนั้นเรื่องไพ่ไฮโลนี่แกชอบเป็นชีวิตจิตใจ เอาลูกไปด้วยก็จ้างเขาเลี้ยง ตะลือก็เอื้อมระอาเงินทองได้มาก็ไม่งอกไม่เงย แต่ด้วยความรักเมียแกก็ทนเอาลูกสาวก็เป็นเด็กน่ารัก ทำให้ตะลือตัดใจไม่ได้ วันหนึ่งก็มีคนมาทวงหนี้ว่าถ้าไม่จ่ายจะยึดที่สามสิบไร่ ตะลือตกใจ ที่ตรงนั้นนะมีผลไม้นานาชนิดเก็บขายได้ทั้งปี ต่างจากที่นาที่เก็บเกี่ยวได้ปีละครั้งสองครั้ง ก็เกิดปากเสียงทะเลาะกับยายเมาว่าทำไมเล่นหนักจนต้องจำนำจำนองที่ ยายเมาก็โมโหบอกว่าที่ของฉันเนี่ยฉันจะทำอะไรก็ได้ ตาลือก็บอกว่านี่ยายเมา โจรปล้นก็ยังเหลือที่เหลือบ้านนะไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ แต่การพนันนี่มันกินหมดทั้งที่ทั้งบ้านนะ ถ้าไม่เลิกหรือว่าตัดใจจากมันวันข้างหน้าจะไม่มีที่อยู่นะ ลูกเต้าก็โตอยู่ข้างบ่อนผัวก็ทำงานงกงกงกทำเท่าไหร่เงินก็ไม่เหลือ มันก็หมดกำลังใจนะยายเมา ยายเมาก็บอกว่าเดี๋ยวให้เขายึดนาไปสามสิบห้าไร่เพิ่มให้เขาเก็บที่สวนไว้ ที่ก็ยังเหลือเจ็ดแปดสิบไร่จะทุกข์ไปทำไม แกจะไปไหนก็ไปไปอย่ามานั่งบ่นรำคาญ สมบัติตัวก็ไม่ใช่ วันนี้ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่เสียไพ่ทั้งวันยังจะต้องมานั่งฟังผัวบ่นอีก ถ้าคิดว่าจะหาคนรวยดีกว่าฉันก็ไปมีเมียใหม่เลย แต่ไปแต่ตัวนะ ตาลือก็ว่าอืมถ้าไม่เห็นแกลูกกับกูไปนานแล้ว ยายเมาก็บอกอย่ามาปากดีนะในบางนี้มีใครรวยเท่ากูมั่ง ความสวยก็ไม่มีใครเทียบเท่าฮะ แกมีใหม่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมีใครมาคอยบ่นคอยว่า นึกว่าพ่อแม่ตายแล้วจะไม่มีเสียงบ่นนี่ต้องมาฟังผัวบ่นอีก น่าเบื่อ ตาลือก็บอกเองอย่าทะนงไปว่าตัวเองสะสวย ผัวกลับจากไร่จากนาเหนื่อยต้องหุงข้าวกินเองนี่มันก็แย่นะ ตอนเช้าก็หุงให้ผัวกินมั่งไม่หุงมั่งกลับจากเล่นไพ่ดึกก็ไม่ลุกมาหุงนอนตะวันส่องตูดยังไม่ตื่น เสื้อผ้าบ้านช่องไม่เก็บไม่กวาดนอนอิ่มก็กระเตงลูกไปเข้าบ่อน มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยอย่าให้ข้าเหลืออดเหลือทนนะ ตาลือแกพูดเหมือนกับคับแค้นใจเหลือเกิน แต่ยายเมาก็ยังไม่สนใจเดินหน้าเล่นเหมือนเดิม จนลูกสาวเริ่มโตเข้าโรงเรียนตาลือก็ต้องไปรับไปส่ง สมัยนั้นถนนหนทางยังไม่ตัดผ่านก็ต้องเดินตามทางดินไป หน้าฝนก็ต้องเอาลูกขี่หลัง พอจบป สี่ ยายเมาก็บอกว่าเป็นผู้หญิงเรียนไปก็แค่นั้นน่ะเดี๋ยวมีผัวมันก็ต้องคอยดูลูก ตาลือนั้นเหนื่อยหนักเข้าก็เลยเห็นด้วยยายเมาก็ยังพาลูกเข้าบ่อนกินนอนข้างบ่อน จนอายุสิบสี่ลูกสาวเริ่มมีรอบเดือน เด็กร่างกายสมบูรณ์เลือดลมก็มาเร็วก็เลยให้ลูกอยู่บ้านให้ลูกฝึกทำงานบ้าน อยู่มาวันหนึ่งเป็นหน้าเกี่ยวข้าวลูกสาวก็บอกยายเมาอ่ะแม่ หนูปวดท้องแล้วก็มีไข้หนูมีประจำเดือนด้วยหนูปวดหัวมากแม่อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยนะยายเมาก็บอกอยู่ได้ไงวันนี้นัดไว้จะเป็นเจ้ามือไม่ไปก็เสียคำพูดเพื่อนฝูงด่าตายเดี๋ยวเอ็งกินยาแก้ไข้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าเล่นได้กูจะรีบกลับนะเสร็จแล้วก็เอาน้ำเทใส่ข้าวกินกับเนื้อเค็มย่างให้ลูกกิน แต่หนูหนาวนะแม่ เท้าหนูเย็นมากเลยอ่ะหนาวก็ห่มผ้าสิวะเองนี่อ้อนจริงๆโตแล้วนะพ่อเองก็ไปเกี่ยวข้าวแต่เช้าจะอยู่เป็นเพื่อนลูกก่อนก็ไม่ได้ให้ลูกจ้างเกี่ยวไปก่อนก็ได้ มีผัวมันขยันเกินเนี่ยกูละเบื่อใช่ แม่แม่อย่าไปว่าพ่อเลยหนูไม่ได้บอกพ่อว่าหนูไม่สบายปากมึงอมอะไรไว้อะถึงไม่บอกพ่อมึง ยายเมาหงุดหงิดขึ้นมึงขึ้นกูกับลูก ตัวลูกสาวก็น้ำตาคลอ ยายเมาตักข้าวเอามาให้เอาน้ำฝนเทใส่บอกให้ลูกกินซะ เสร็จแล้วก็เอายาแก้ปวดลดไข้มาวางไว้ให้ อ่ะกินข้าวแล้วก็กินยาซะหนาวก็ห่มผ้าหลายๆชั้นเข้าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแฮะ ลูกสาวก็อยู่บ้านคนเดียวเกือบหกโมงเย็นตะลือกลับมาบ้าน ขึ้นบ้านมาเห็นบ้านเงียบไม่เห็นลูกมานั่งรอที่ระเบียงเหมือนทุกวัน ก็เรียกหาลูกแต่ไม่มีเสียงตอบ ตาลือก็ไปดูที่ห้องลูกก็เห็นว่าลูกนอนตัวสั่นหน้าตาแดง ตาลือตกใจมากไอ้หนูนาเอ็งเป็นอะไรลูกฮะ หนูไม่สบายปวดท้อง มีไข้หนูมีประจำเดือนด้วยจ้ะพ่อตายแล้วเออแล้วแม่เอ็งรู้เรื่องหรือเปล่าบอกแม่เอ็งหรือยัง หนูบอกแล้วจ้ะแต่แม่บอกวันนี้จะเป็นเจ้ามือก็เลยอยู่เป็นเพื่อนหนูไม่ได้ ตาลือก็กัดกรามด้วยความโกรธเออเดี๋ยวพ่อจะไปเจียดยาหม้อมาต้มให้กินนะลูกนะ เป็นไข้ทับฤดูต้องกินยาต้มนะลูกเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะรีบไปรีบมา ตาลือก็รีบวิ่งไปเอายาหม้อจากหมอแผนไทยประจำหมู่บ้าน บอกว่าลูกปวดท้องมีรอบเดือนมีไข้พอได้ยาหม้อก็รีบก่อไฟเอาน้ำใส่หม้อดินเทยาใส่ต้มแล้วก็มาดูลูก ปรากฏว่าลูกสาวมีอาการชักเกร็งเพราะไข้ขึ้นสูง ตาลือเอานิ้วง้างปากลูกกลัวลูกจะกัดลิ้นลูกสาวก็กัดนิ้วตาลือแต่ตาลือก็ทนเจ็บ ปากก็ตะโกนอีเมามึงมัวแต่เล่นลูกจะตายห่าแล้วใครก็ได้ช่วยทีมาช่วยกรอกยาทีหม้อยาเพิ่งจะเริ่มเดือด ยายสำลีคนข้างบ้านได้ยินเสียงก็วิ่งมาดูกับผัวพอรู้เรื่องก็รีบมาช่วย แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรหนูนาก็สิ้นใจ ตาลือร้องไห้เสียใจเหลือที่จะพรรณนา วิ่งลงจากบ้านตรงไปที่บ่อนไปถึงบ้านยายเมาซึ่งเขย่าไฮโลอยู่เป็นเจ้าตาลือโดดข้ามหัวคนแทงบางคนแล้วถีบยายเมาหงายท้อง หลายคนจับตัวตาลือไว้บอกกระทำเกินไปแต่ก่อนนี่แกไม่เคยตีเมียเลยนี่หว่า ตาลือพูดไปร้องไห้ไป อีเมามึงห่วงเล่นมึงไม่อยู่ดูลูกเลยมึงรู้ไหมลูกตายแล้ว ทุกคนอึ้ง ยายเมาถึงจะเจ็บที่ปากที่จมูกขนาดไหน ได้ยินคำนั้น แกก็พูดบอกไม่ไม่ไม่วิ่งกลับบ้านไป เมื่องานศพผ่านพ้นไปยายเมาก็เอาแต่เศร้าซึม ตาลือก็ไม่พูดด้วยแม้ว่ายายเมาจะบอกว่าต่อไปนี้จะเลิกเล่นก็ตาม ตาลือเก็บเสื้อผ้าจะเดินออกจากบ้านยายเมาก็กอดขาไว้ ตาลือก็สลัดออกแล้วก็ถีบยายเมาซ้ำจากไปโดยไม่หันกลับมา นับแต่นั้นยายเมาก็ได้แต่เศร้าซึม น้องชายที่เป็นห่วงพี่สาวก็แวะเวียนมาดูทุกเย็นตั้งแต่หลานตายแล้วก็ตะลือมาทิ้งไปอีก ยายเมาบอกว่าทนอยู่ที่นี่ไม่ได้คิดถึงลูกคิดถึงผัว ยกบ้านนี้ให้น้องชายจะขอไปปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่ถ้าอยู่บ้านหลังใหญ่คนเดียวมันอยู่ไม่ได้จริงๆน้องชายก็บอกว่าฉันไม่เอาหรอกบ้านฉันก็ใหญ่โตถวายวัดเธอจะได้บุญให้หนูนาแล้วก็อุทิศให้พ่อแม่ด้วย ยายเมาก็เห็นดีด้วย ต่อมาก็ได้ข่าวว่าตะลือมีเมียใหม่ไม่ได้สะสวยอะไรแต่เป็นคนขยันเป็นสาวแก่ตะลือก็มีความสุขดี ยายเมาก็ยิ่งร้าวรานใจ บอกน้องชายเสมอว่าพี่ผิดเอง น้องชายก็ได้แต่ปลอบใจพี่สาว ทุกวันนี้ยายเมานี่เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่แกก็ยังคิดถึงวันที่ยังมีลูกมีผัวอยู่ นั่งมองทางอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ตะลือจะผ่านมาบ้างแต่ก็ไร้เงา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างกว่าที่จะสำนึกเนี่ยมันก็สายทุกอย่างจากไปโดยไม่มีวันหวนคืนกลับมาอีกแล้วครับ